กัมพูชาไม่ได้นำเข้าไฟฟ้าจากไทยจริงหรือ มาตรการตัดไฟฟ้าของประเทศไทยไม่ส่งผลกระทบต่อกัมพูชาหรือไม่ แก้วรัตนัก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานของกัมพูชาประกาศว่า กัมพูชาไม่ได้นำเข้าไฟฟ้าจากไทยเข้าสู่โครงข่ายไฟฟ้ากัมพูชา และกัมพูชาเองก็มีไฟฟ้าใช้เพียงพอแล้ว ดังนั้นมาตรการตัดไฟฟ้าของไทยในช่วงที่สถานการณ์ชายแดนตรึงเครียดนั้น จึงไม่กระทบต่อประชาชนกัมพูชาแต่เรื่องนี้จริงแค่ไหนกัน ฝ่ายการค้าระหว่างประเทศสหรัฐภายใต้กระทรวงพาณิชย์ชี้ว่า ค่าไฟฟ้าของกัมพูชาสูงที่สุดเป็นประเทศหนึ่งจากปัญหาขาดแคลน อีกทั้งยังต้องนำเข้าเชื้อเพลิงดีเซลที่มีราคาสูงในการผลิตไฟฟ้าด้วย ยิ่งเป็นแถบชนบทค่าไฟก็ยิ่งแพง โดยปัจจุบันครัวเรือนกัมพูชากว่า แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าถึงไฟฟ้าแล้ว ข้อมูลยังชี้ว่าค่าไฟต่อหน่วยของกัมพูชาอยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้า บาท ในขณะที่ของไทยอยู่ที่ สามจุดสอง ถึง สี่จุดสี่ บาทเท่านั้น แล้วยิ่งคนกัมพูชาใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น รัฐบาลก็ต้องแก้ปัญหาโดยการนำเข้าไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อแก้ปัญหาในการคงราคาไฟฟ้าเพื่อไม่ให้สูงเกินไป ปัจจุบันกัมพูชามีสัญญานำเข้าไฟฟ้ากับไทย เวียดนาม และลาวรวม หนึ่งพันสามสิบ เมกะวัตต์ หรือคิดเป็นเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าในกัมพูชา ข้อมูลจาก The Observatory of Economic Complexity หรือ โอ อี ซี ผู้ให้บริการด้านการค้าระหว่างประเทศเผยข้อมูลว่าในปี สองพันยี่สิบสาม กัมพูชานำเข้าไฟฟ้ามากถึง สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ถือเป็นผู้นำเข้าไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดอันดับ สี่สิบสอง ของโลก ส่วนใหญ่มาจากลาว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน เวียดนาม ห้าสิบสาม ล้าน และไทย สิบเก้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ และหากย้อนไปปี สองพันยี่สิบสอง กัมพูชานำเข้าไฟฟ้าจากไทยถึง แปดสิบจุดแปด ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว อันที่จริงกัมพูชามีแผนซื้อไฟฟ้าจากไทยและประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นด้วย โดยเมื่อปลายปีที่แล้ว แก้วรัตนัก รัฐมนตรีกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานกัมพูชาคนเดียวกันนี้ ประกาศแผนซื้อไฟฟ้าจากไทย ลาว และเวียดนามเพิ่มอีก หกร้อย เมกะวัตต์ หรือเพิ่มจากข้อตกลงปัจจุบันกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีหน้า หากกัมพูชาประกาศว่าปัจจุบันไม่ได้นำเข้าไฟฟ้าจากประเทศไทยจริง ก็น่าสนใจว่ากัมพูชานำเข้าไฟฟ้าจากประเทศไหนเพิ่ม เพื่อตอบสนองความต้องการไฟฟ้าในประเทศ ขณะที่ประชาชนก็ไม่ต้องลำบากจากค่าไฟที่สูงขึ้นจากปัญหาขาดแคลนไฟฟ้า